ครับต่อไปก็เชิญ ท่าน ธัญธารีสันตพันธุ์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธัญธารี สันตพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 6 พรรคเพื่อไทย ขอร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพ.ศ.จุดๆด้วยค่ะ ท่านประธานคะเป็นที่ทราบกันว่าการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยหรือที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยนอกระบบคือการที่มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นส่วนราชการเปลี่ยนสถานภาพไปเป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐที่ยังคงได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐแต่จะมีอิสระในการบริหารจัดการแยกออกจากระบบราชการและจากการตรวจสอบข้อมูลของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย ก็พบว่ามหาวิทยาลัยหลายแห่งได้ออกนอกระบบไปแล้วและเมื่อได้ศึกษารายละเอียดจากการออกนอกระบบเพิ่มเติมก็พบว่าการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยมีประโยชน์หลายด้านโดยส่วนสำคัญที่เป็นประโยชน์และจะส่งผลต่อทั้งภาครัฐมหาวิทยาลัยสังคมและนักศึกษาก็คือด้านความคล่องตัวในการบริหารจัดการค่ะ ท่านประธานคะความคล่องตัวในการจัดการของมหาวิทยาลัยคือการที่มหาวิทยาลัยสามารถบริหารและจัดการตนเองได้ตามกรอบที่กฎหมายกำหนดซึ่งผลที่ตามมาก็คือมหาวิทยาลัยจะมีความคล่องตัวในการดำเนินงานด้านต่างๆได้ดียิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นการจัดการทรัพย์สินการสรรหาบุคลากรการจัดทำหลักสูตรการต่อยอดงานวิจัยเป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นจะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถ้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ออกนอกระบบเนื่องจากมีข้อจำกัดทางกฎหมายบางประการ ที่ห้ามมิให้หน่วยงานราชการปฏิบัติตัวอย่างเช่นเรื่องค่าตอบแทนบุคลากรที่กำหนดโดยระเบียบของราชการส่งผลให้มหาวิทยาลัยไม่สามารถดำเนินการจ้างบุคลากรในอัตราเกินกว่าที่กำหนดได้ จึงทำให้มหาวิทยาลัยขาดโอกาสที่จะสรรหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาเสริมการดำเนินงานได้หรือจะเป็นข้อห้ามที่ไม่ให้มหาวิทยาลัยนำทรัพย์สินที่มีไปหารายได้ซึ่งก็ส่งผลให้มหาวิทยาลัยเสียโอกาสจากสิ่งที่มีอยู่เป็นต้น และจากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเพื่อให้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสามารถพัฒนาคุณภาพทั้งด้านการบริหารจัดการและการศึกษาได้ดียิ่งขึ้นจึงส่งผลให้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีความประสงค์ที่จะปรับเปลี่ยนสถานภาพมหาวิทยาลัยที่เป็นส่วนราชการไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐหรือที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยนอกระบบค่ะ ท่านประธานคะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกปีการศึกษา 2531 ภายใต้ชื่อวิทยาลัยอุบลราชธานีและได้รับการยกระดับฐานะเป็นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ.
2533 ตั้งอยู่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพื้นที่กว่า 5,228 ไร่ และในปี 2567 มีจำนวนนักศึกษารวมกว่า 18,785 คน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้มีการพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาหลักสูตรให้ครอบคลุมทันสมัย และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน การพัฒนางานวิจัย การสรรหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาจัดการเรียนการสอน รวมทั้งการพัฒนาอาคารสถานที่ อุปกรณ์เครื่องใช้ให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษา อย่างไรก็ตามค่ะ จากการที่ดิฉันได้พูดคุยกับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ก็ได้รับทราบว่ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แม้จะมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ประสบกับข้อจำกัดในการดำเนินงานหลายด้าน เนื่องจากมีสถานะเป็นหน่วยงานราชการ ส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินงานในการบริหาร รวมทั้งการดึงศักยภาพต่างๆที่มีออกมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น ที่ดินจำนวนกว่า 5,228 ไร่ มีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ห้ามมิให้หน่วยงานราชการนำทรัพย์สินของทางราชการไปหารายได้ ผลที่ตามมาจึงทำให้ที่ดินดังกล่าวของมหาวิทยาลัยเสียโอกาสในการนำไปสร้างรายได้ ซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาและต่อยอดทางการศึกษาได้ หรือจะเป็นข้อจำกัดด้านค่าจ้างที่กำหนดเพดานไว้ ก็ส่งผลให้มหาวิทยาลัยขาดโอกาสที่จะสรรหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่อาจเรียกค่าจ้างสูงกว่าที่กำหนด หรือจะเป็นงานด้านวิจัยที่ไม่สามารถนำงานวิจัยที่มีไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กลับมาพัฒนามหาวิทยาลัยได้อีกเช่นกัน ทำให้จากข้อจำกัดต่างๆที่มีเหล่านี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจึงมีความประสงค์ที่จะออกนอกระบบเพื่อให้การพัฒนาของมหาวิทยาลัยทำให้ได้อย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนั้น ยังได้รับทราบเพิ่มเติมว่าการดำเนินการในครั้งนี้ผ่านกระบวนการศึกษาข้อดีข้อเสียในมิติต่างๆมาอย่างครบถ้วน ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการประชาคมจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ละเอียดรอบคอบ คำนึงถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนอย่างสูงสุดแล้วค่ะ ท่านประธานคะ และจากสิ่งที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมด จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จะปรับเปลี่ยนสถานภาพจากมหาวิทยาลัยที่เป็นส่วนราชการไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ และเพื่อให้กระบวนการดำเนินงานดังกล่าวสำเร็จตามเป้าหมาย ดิฉันในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งเป็นศิษย์เก่าคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกันเกาช่อที่ 20 จึงขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พ.ศ. จุดๆตามที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอต่อสภาในวันนี้และขอให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรร่วมสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ